สวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง Milk The Duck นะครับก็จะมาแนะนำวิธีนะครับการโหลดแอปเพิ่มนะครับบนทีวีนะ สังเกตไหมว่าบนทีวีนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้มันชัดๆก่อน เราอะอยากดูสมมุติว่าเราดู YouTube มันมีอยู่แล้ว Netflix มีอยู่แล้ว อย่างเงี้ยครับง่ายนะครับ อะไรอีกมีอะไรอีกเลื่อนลงไปซิเลื่อนลงหน่อยครับ มันก็จะมีแบบบางอย่างที่เราแบบ เอ้ยมีอย่างนี้ด้วย iQIYI ใช่ไหมอ่านว่าอะไรครับ iQIYI นะก็หนังเยอะนะฮะในนี้นะฮะแต่มันไม่มี WeTV นะไม่มี V อ่ะ IVU อย่างเงี้ยมันไม่มีนะทำยังไงดีนะ เข้ามาในช่องที่เมื่อกี้มาแนะนำของ Google Play มาครับที่เมื่อกี้เห็นนะมันก็ไม่มีนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ไปตามนี้เลยครับ ให้เราเข้าแอปพลิเคชันนะฮะกดเลยครับปึ๊บเสร็จปุ๊บนะด้านบนนะครับมันจะมีอยู่ 2 อันเห็นไหมกับตรงนี้เยอะๆนะ ตรงนี้คือที่เรามีแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่มีกดโหลดเพิ่มเลยโหลดแอปพลิเคชันเหมือนเราอยู่ในมือถือเลยนะครับ Android ครับ อันนี้เน้นนะครับคือที่เป็น Android TV นะเราก็สามารถโหลดแอปเพิ่มนะครับ สมมติเราอยากได้ V นะครับเราก็เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไปหานะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาเลื่อนหาเลื่อนหา นี่ด้านบนนะกดด้านบนเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้กดด้านบนนะครับ มันก็จะมีมาให้เลือกนี้เลย หรือเราจะ search ก็ได้นะครับ หรือว่าเนี่ยเลือกตามนี้เลยที่เราอยากได้นะ เนี่ยเราผมบอกอยากได้ V มันอ่านว่าอะไรนะ IVU อ่ะกับ WeTV เนี่ยครับ Monomax ก็มีนะครับ <laughs> ก็กดเลือกแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็จะเหมือนที่เราดูในมือถือเลยนะ มีทุกอย่างที่ในมือถือมีนะครับ เอามันมาไว้บนทีวีนะ ก็จอใหญ่ดีนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่จะสมัครสมาชิกของแต่ละช่องนะ ก็ดำเนินการได้เลยนะครับ แต่ดูฟรีก็มีหลายอย่างให้ดูนะฮะ ก็สายดูฟรีก็ดูได้สบายมากฮะ อันนี้เราอยู่ใน V แล้วใช่ไหมนะครับ WeTV อ้าว เนี่ยครับ WeTV แล้วนะ เนี่ยนะฮะ ก็เข้ามาดูได้เลยฮะ ใน WeTV กับใน EG อะไรนะ E E E มันก็จะมีพากย์ไทยหลายอย่างนะ เยอะกว่า Netflix นะ Netflix ก็จะไม่ค่อยมีพากย์ไทยเท่าไหร่นะ ที่เป็นซีรีส์นะครับ ก็ใครสนใจก็เอาไปลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ